เพราะดวดเบียร์ขึ้นไป1 ขวด
โอ
เอานั่นไง้
กล่อมไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว
โธ่
ก่อนกินน่ะคนนึงแต่พอหลังกินก็เป็นอีกคนนึง
เอ้ย
หนักกว่าเดิมนะฮะ
ได้
เอางี้แนะนำเวลาทะเลาะกับเมียแล้วเนี่ยมีลูกด้วยใช่ไหม
ใช่
ตังที่จะไปซื้อเบียร์พี่ไปซื้อขนมแล้วให้ลูกแล้วบอกลูกไปช่วยง้อแม่ให้ป๊าหน่อยนะหรือไม่ก็พอทะเลาะกับเมียใช่ไหมเอาหายไปสักอาทิตย์หนึ่งไปทำงานเก็บเงินมาได้ก้อนโตซื้อข้าวซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรมาฝากเมียก็ได้
โอ้
แบบนี้ง้ออย่างเงี้ยดีกว่า
ขี้ค้านแป๊บเดียวจะรีบดีกันเลย
จริง ผู้ชายทำมาหากินน่ะผู้หญิงเขาชอบอยู่แล้วแต่ถ้าทะเลาะกันแล้วโมแต่งอนแบบนี้ โอ้ยผู้หญิงก็คิดหนักเหมือนกันนะเอาจริงนะ
เดือดร้อนทั้งอำเภอนายอำเภอก็มานายกเล็กนายกเทศมนตรีไซน้อย
โอ้โห
ก็มาด้วยเหตุการณ์นี้นนทบุรี
มันทำให้คิดได้ว่าแล้วอนาคตพี่จะเป็นพ่อให้ลูกเรายังไงเนี่ย
จะไหวไหมนะจะไหวไหมเห็นไหม
ปรับปรุงตัวนะพี่นะได้โอกาสและไม่เป็นไรผ่านไปแล้วช่างมันปรับปรุงตัวแก้ไขใหม่ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูคนใจดำกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมใจดำในครั้งนี้ดำมากจริงๆนะเพราะว่าน้องหมาไม่ได้ทำอะไรให้เลยไปยิงลูกดอกไปเป่า ใส่มันอะ
ครับหมาโดนลูกดอกยิงทะลุหัวนะครับ ต้องการคนช่วยดู นะครับ คือน่าสงสารหมามากเลย
ขนาดเราเตรียมตัวแล้วนะรอบนี้ต่างคนต่างมั่น
โอ
ก็เลยชน้กันสนั่นหวั่นไหว
ยังดีที่เป็นรถเล็กด้วยกันทั้งคู่
เคราะห์ดีไม่ตายนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วคือถ้าคันที่มาด้วยกันก่อนหน้าคันสีเหลืองใช่ไหมถ้าเขาขับเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ
บวกไปอีก
พี่คิงว่าพวกอีกคันนึงนะพี่ต้น
ใช
เนี่ยภาพเนี้ยค่ะคุณผู้ชม
่
ฮะ
พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝ่าไฟแดงมาแล้วชนเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าชนแล้วหนีไปลูกสาวเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้อยากให้พวกเราช่วยกันตามหาหน่อยค่ะ
หมดแหละ คือรู้ว่าตัวเองฝ่าออกมาไงทีนี้เจออะไรก็ลนและพอลนปุ๊บอ่ะยังไงก็เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าที่รามคำแหงเกิดเหตุสยองเขาแล้วนะครับคุณลุงวัย65 ปีมีโรครุมเร้าเกิดอาการเครียดไม่รู้จะหาทางออกยังไงสุดท้ายตัดสินใจเอาปืนจ่อขมับยิงเข้าไปเลือดสาดกระจายเลยครับ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
กระทิงแดงแจกทองทำทุนลุ้นพลิกชีวิตติดปีกแจกทอง 10,000 บาทแจกทอง 1 ล้านบาททุกเดือนรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทเพียงซื้อเครื่องดื่มกระทิงแดงแล้วส่งรหัสใต้ฝามาที่ไลน์ @MyLetClub ลุ้นพลิกชีวิตติดปีกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568
Furniture Fair at Impact 15-23 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ใหม่ KFC บูดักดังวิงส์
KFC บูดักดังวิงส์เคลือบด้วยซอสบูดัก
จะให้ผมไปแนะนำไก่นี้ได้ยังไงเนี่ย
ปาร์ตี้บูดักดังวิงชุดละ 299 บาท ถึง 26 มีนาคมนี้
Power by Mega Sale 15-23 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
สั่งงานด้วยเสียง
ลดอุณหภูมิ
สั่งผ่านมือถือ Carrier Copper 11 มอบฟังก์ชันที่สะดวกเกินคาด ใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึง
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100%ช่วยขจัดรังแค
กินอะไรดีนะ
ลองนี่ชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี หรือชั้นผลไม้แท้
ว้าว งั้นขอสองชั้นเลย
ได้เมจิบาเกเรียเซ็ตโยเกิร์ต and fruit ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ลองเลยใหม่รสยูสุผสมเกล็ดส้ม
รู้ไหมคะทำไมโคเวถึงน่าเชื่อถืออันดับหนึ่งซับโคเวแล้วสะดวกเพราะมีโคดี้ดูแล ซับแล้วสบายจ่ายราคาเบาๆ ซับแล้วติดตั้งเร็ว
ที่หนึ่งของแก้ว
โคเวแบรนด์เครื่องกรองน้ำ subscription ที่น่าเชื่อถืออันดับหนึ่ง
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน 7 วัน Nivea is for skin
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
ที่รักได้เวลาอาบน้ำลูกแล้ว
พวกเราไว้ใจดีนี่สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิก
มีเทคโนโลยีออร์แกนิก Aqua Active ช่วยให้ผิวลูกชุ่มชื้น ยาวนาน ผิวนุ่ม ผมนิ่ม หอม
อันดับหนึ่งที่เราไว้ใจ
ดีนี่
พิสูจน์แล้วโรจูคิสครีมหน้าตาคอ ด้วยยอดขายกว่า 2.8 ล้านชิ้น ช่วยลดริ้วรอยลง 35.5% ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รู้สึกผิวดูยกกระชับในสัปดาห์เดียว ครีมเดียว หน้าตา คอ อันดับหนึ่งในใจพี่
ที่ Shopee
ช็อปสินค้าครบคุ้มที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ส่งเร็วถึงไวทั่วไทยที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ถูกครบคุ้มส่งไวช็อปวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ซื้อเลยที่ Shopee
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
ใหม่ Samsung Galaxy S25 Ultra แค่กดปุ่มคลิกเดียว
Move my next schedule to tomorrow noon and send it to Jin.
ก็สั่งงาน Galaxy AI แล้วออกไปเที่ยวได้เลย
สนับสนุนโดยแก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยามองให้ไกล แก้ให้ใกล้ ธุรกิจยั่งยืนได้กับโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ยันฮีวิตามินวอเตอร์ ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี ยันฮีวิตามินวอเตอร์
8:19 นาทีค่ะทำไมเช้านี้มันเป็นยังไงหรอ ยินดีเหรอ
อืม
เหรอ จริงใช่ไหมนี่คือจริงใจเหรอ
อ้าว
นี่เขาอุทิศให้ทั้งวอลเลยนะพี่กิ้งเนี่ยตั้งแต่ขวาสุดจนซ้ายสุดอีกแล้ว
ให้เต็มซอย
ก็เดี๋ยวสิ้นปี คิดค่าโฆษณาเขาด้วยนะ อันนี้บอกช่องนะครับ
ใช่ฮะ
คิดค่าโฆษณาพี่ต้นด้วย
ยินดีด้วยกับเพื่อนนี่เพื่อนรักผมเอง
<laughs>
ทำไมคำว่ายินดีด้วยอ่ะยินดีมันใช่เหรอพี่ต้นคือถ้าเกิดสมมติว่าเรายินดียินดีด้วยจริงๆนะมันต้องแบบนี้ไหม
คุณอคติอ่ะ
เหรอ
อ๋อ ยินดีไม่เต็มหน้าเต็มตาน่ะเราอ่ะ
คุณไม่เห็นใส่เสื้อเด็กผีมายินดีกับเขา
ไม่ต้องไป ไม่เป็นไรกระเลิก
โอ้แต่ตอนตัวเองชนะนี่ผ้าพันคอก็มาเสื้อก็มา
เขา นี่เขายังไม่ได้แชมป์อะไรเลยนะ
อ้าวแต่อย่างน้อยเขาก็ชนะไง
เดี๋ยวค่อยให้เขาแสดงความยินดีเดี๋ยวค่อยให้เขาแสดงความยินดีกับเพื่อนรักของเขาเองนะคะแต่ว่าเช้านี้เตือนภัยกันก่อนคุณผู้ชมรถรับส่งนักเรียนเช้าๆเนี่ยอย่างวันนี้วันศุกร์เด็กๆไปโรงเรียนกันใช่ไหมคะรถนักเรียนเขาทำถูกแล้วเข้าข้างซ้ายไว้ก่อนขี่ช้าๆจอดรอให้เด็กขึ้นให้หมดลงให้หมดแล้วค่อยเคลื่อนต่อไปได้แต่มีรถใหญ่เนี่ยสิคะเห็นรถนักเรียนจอดทางฝั่งซ้ายตัวเองใจร้อนรีบแซงออกขวาแต่แซงไม่พ้นเหยียบสองผัวเมียเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
ครับ
อาจจะยิ่งเร่งขึ้นไปอีกไม่งั้นมันไห่ลไง
ทีนี้ ใช
โอ้ย
พอเหยียบปุ๊บขึ้นไปทีนี้แหละยาวเลยแล้วก็พุ่งชนพนักงานสาวคนนี้เต็มๆเลย
มีรายงานไหมตกลงว่าเป็นไง
ไม่มีรายงานว่าอาการเป็นยังไงแต่พออัดก๊อปปี้เข้าไปคือถ้าไม่ตาย
แต่ภาพหวาดเสียวอะ
บริเวณหัวเลยนะ
ก็น่าจะสาหัสนะฮะ
เนาะ
ศีรษะเลยชัดมากจริงๆ
ค่ะ
ขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีเมื่อคืนนี้บรูโน่มา
อืม
ไม่ใช่
ประเจอ
อปจือแต่ว่าเป็นบรูโน่คือบรูโน่เฟอร์นันด์ถ้าฟอร์มวันไหนเข้ามารับรอง
อ๋อเขามา
การันตีบ
บรูโน่เขามา
รูโน่เข้ามาการันตีชัยชนะได้เลยแล้วเมื่อคืนนี้แฮตทริกเข้าให้
อ๋
อืม
เอาชนะเรียวโซซิเดต
อ
เข้าไปแซดเลยฮะงานนี้แฮตทริกเข้าไป3-1อึ้งไปทั้งสนามโอแทฟฟอร์ดมันไม่ใช่รีสอร์ท
บ้านด้วยนะ
หลากหลายปัญหา
เออ
โหแล้วกระเด็นโดนหม้อโดนชามที่ทำกับข้าวด้วย
กระจุยทั้งบ้านฮะ
ดูเรื่องความใจดำของคนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมมีหมาแก่อยู่กลางถนนนะบีบแต่ไล่มันก็ได้ถ้าเกิดว่ามันนั่งขวางแต่ว่ารถคันนี้เขาบอกว่าเขาไม่เห็นจริงค่ะจังหวะที่ขับมาแหมไม่รู้ว่ามีหมาอยู่ข้างหน้าของตกพอดีก้มเก็บของเลยเหยียบหมาเหยียบไปหนึ่งทีไม่พออุ๊ยอะไรติดหลังถอยมาอีกที
อืม
เหยียบซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ